Cino A780 Bluetooth นะครับ วิธีการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์แท็บเล็ต Android นะฮะ เราจะต้องใช้คู่มือนะครับ เปิดคู่มือไปที่หน้า 12 และหน้า 13 ครับ ไปที่หน้า 13 ก่อนนะครับ หน้า 13 ให้หาคำว่า Factory Default ทีหนึ่งนะครับ เราต้องยิง Factory Default ทีหนึ่งก่อน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ถึงคอ
ถ้าเครื่องมันไม่ได้กดนานๆมันจะแบบนี้โอเค ก็กดให้มีไฟออกนะครับ มายิงเลย Factory Default ครับ
ยิงตากแล้ว
แบบนี้ แล้วก็รอเครื่องมันแป๊บหนึ่งนะครับ สาเหตุที่เราต้องยิง Factory Default นะครับ เพราะตัวเครื่องมันจะมีโหมดสลับภาษาบนคอมอยู่นะครับ ซึ่งโหมดนี้จะมีผลกระทบกับเวลาเราใช้บนโทรศัพท์นะครับ เราต้องเคลียร์ค่าโดยการยิง Factory Default ก่อน เสร็จแล้วเปิดไปหน้า 12 ครับ หน้า 12 ให้มองหาคำว่า HID Mode ครับ เราก็ยิงคำว่า HID Mode ทีนึงเลย แค่นี้แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรายิง HID Mode นะครับ ตัวเครื่องเนี่ย มันจะปล่อย Bluetooth ออกมาโดยตรงเลยนะครับ ไม่เกี่ยวกับฐานแล้วนะฮะเนี่ยมันจะปล่อยไฟฟ้ามา จังหวะนี้ที่แท็บเล็ตของเราก็เปิด Bluetooth แล้วก็สแกนหาเลยครับ สแกนหา เข้าไปที่ Bluetooth นะฮะ Bluetooth รอแป๊บหนึ่งก็จะเจออุปกรณ์ มันจะชื่อว่า A780 Bluetooth แบบนี้นะครับ นี่ก็กด Connect มาเลย ไม่มีรหัสอะไรหรอก จับคู่ได้เลยฮะ
ใช้ดี
มาจะมีเสียงแบบนี้ก่อนนะครับ เป็นการยืนยันว่าจับคู่แล้วนะครับลอง test ยิง ก็ยิงเข้าแอปอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเป็น Android ยิงได้ทุกแอปเลย ขอเอาง่ายๆเลยเอาแอป Note นะครับ Note ก็กด ยิงเข้าไปเลย นะ Android ก็ มีคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบผมเนี่ยเพราะว่าคีย์บอร์ดเป็นไทยอยู่นะฮะ มันเลยเพี้ยน เราต้องสลับเป็นอังกฤษก่อนแล้วก็ยิง นี่นะครับ ถ้า Android คีย์บอร์ดจะไม่หาย แต่ถ้าเป็น iOS เนี่ยคีย์บอร์ดจะหายเมื่อเราเชื่อมต่ออุปกรณ์ เข้าไปนะครับผมแค่นี้แหละ เวลาจะเลิกใช้งานก็ปิด Bluetooth ไปนะครับ มันก็ตัดการเชื่อมต่อแล้วนะครับผมแค่นี้นะครับง่ายๆ ขอบคุณครับ